ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู KUBOTA นะครับตัวนี้เป็น KUBOTA L1 195นะครับตัวนี้เป็น19แรง3สูบนะครับเป็นเครื่องไดเรกนะครับ ตัวนี้เป็น เพลาเดียวนะครับนี่ครับก็อันนี้มาดู body รอบคันนะครับตัวนี้มีแขนยกแล้วนะครับมีหูลากเทรลเลอร์นะครับ นี่ครับ เผื่อท่านใดหาใช้งานนะครับตัดหญ้าทำรุ่นข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับถ่ายผ่าน5ไป20อะไรประมาณนี้ครับ ยางดอกดีนะครับจะมีลายงาบ้างนะครับนี่ครับยางหน้าเป็นยางเรียบนะครับนี่ครับ ยางดอกค่อนข้างดีนี่ อันนี้สี body เดิมนะครับนี่ครับ body ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ นี่หน้าตาเดิมๆนะครับ เป็น L1 ตัวสุดท้ายนะครับหน้านี้นะครับ นี่ L1 195นะครับ ตัวนี้3สูบนะครับ เกียร์ shuttle ครับตัวนี้ ดู body ใต้เบาะครับ body ใต้เบาะสวยนะครับตัวนี้ไม่มีผุ ก็ อันนี้มาดูเกียร์นะครับเกียร์ slow นะครับตัวนี้เป็นช่องตัว H นะครับ ก็1 2 3 4ครับหรือว่าจะเป็น low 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 medium แล้วก็ high นะครับ high เป็น4นะครับ ตัวนี้ปรับไฮดรอลิกวางช้าวางไวตัวนี้ ขึ้นลงของไฮดรอลิกด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับพวกนี้ PTO ตัวนี้มี4ระดับนะครับนี่ครับ ความไวก็จะตามรอบเครื่องอีกทีนะครับ นี่ เกียร์หลักจะอยู่ด้านขวามือนะครับนี่ครับเป็นช่องตัว H เหมือนกันกดลงจะเป็น3 4ครับยกขึ้นจะเป็น1 2ครับเกียร์หลักใส่คาไว้ได้ครับคันนี้คันเร่งมือ อันนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับนี่ครับใช้งานง่ายครับตำแหน่งกลางตำแหน่งเกียร์ว่างครับ เกียร์หลักใส่คาไว้2ครับจะเป็นเดินหน้า2ถอยหลัง2ครับ เวลาทำงานนะครับเกียร์หลักใส่คาไว้4ก็จะเป็นเดินหน้า4ถอยหลัง4ครับจะใช้แค่นี้ครับ วันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง direct นะครับก็เหยียบคาสตาร์ทเลยนะครับ นี่ครับติดค่อนข้างง่ายครับ ติดค่อนข้างง่ายเลย มีไฟเลี้ยวครับ แต่ดังนะครับตัวนี้ ลองดู PTO นะครับ นี่ PTO ตัวนี้มี4ระดับนะครับความไวตามรอบเครื่องอีกทีนะครับนี่ครับก็ปั่นใช้งานปกตินะครับ ไฮดรอลิกอันนี้เป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับวางช้าวางไวปรับได้นะครับ ครับ เบรกแยกซ้ายขวาได้นะครับนี่คันเร่งครับ นี่ครับเสียงค่อนข้างนุ่มนะครับตัวนี้ L1 195 Sunshine ครับ ครับไฟหน้าติดนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ นี่ครับ CC 1299นะครับตัวนี้ นี่ แผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับดีเซลนะครับ B7 นะครับ มีกระปุกพักน้ำครับ ตัวนี้จะเป็น น้ำหม้อน้ำนะครับนี่ครับ น้ำก็ปกตินะครับ ตัวนี้ ครับ เครื่องก็เดิมๆนะครับนี่ กำลังค่อนข้างดีนะครับ ติดง่ายอะไรง่ายนะครับ ตัวนี้ นี้ดับแบบแมนนวลนะครับ ดอกกุญแจก็จะเป็นนี่ครับ KUBOTA นะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Sunshine L1 นะครับ L1 ก็เป็นรุ่นนิยมนะครับ บ้านเรานะครับ 195 นะครับ 19 แรง 3 สูบนะครับ ตัวนี้เป็น เกียร์ซัทเทิลนะครับ เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ตัวนี้ นี่ บอดี้ก็ไม่เก่ามากนะครับ ตัวนี้ เป็นเพลาเดียวครับ เผื่อท่านใดหาใช้งานครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นงานที่คล่องตัวนะครับ ตัวนี้เลี้ยวหัวงานเลี้ยวอะไรนะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทครับ ราคานี้ไม่ไกลผมจะส่งให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0632429745 ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นะครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับ แถวสี่แยกไฟแดงซอย 2 ครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ นี่ครับ หรือเข้า Google Map ก็ได้ครับ พิมพ์ว่าโอ๋ซอย 9 ลพบุรีครับ ก็จะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ นี่เผื่อท่านใดหาใช้งานอยู่นะครับ KUBOTA L1 Sunshine นะครับ ใช้งานง่ายครับ เกียร์ซัทเทิลครับ ตัวนี้ นี่เดินหน้าถอยหลัง หาไปตัดหญ้าในไร่ในสวนนะครับ เข็นของเข็นเทรลเลอร์อะไรอย่างนี้ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ เผื่อตรงงานท่านใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ตัวเปล่าคันนี้เป็นเก่านอกตามสภาพนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ อันนี้ แล้วก็ราคาที่ผมแจ้งถ้าไม่ไกลจัดส่งให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ติดต่อสอบถามมานะครับ 0632429745 ครับ นี่ไฮดรอลิกธรรมดา ครับ ความกว้างตัวรถอยู่ที่ 119 เซนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เผื่อท่านใดหาตัดหญ้าในไร่ในสวนครับ ขับง่ายนะครับ ตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังครับ ครับ ขอบคุณครับ